สวัสดีครับก็มาพบกับช่องทโรกราฟในช่วงเมื่อวานเข็มขัดแปลงร่าง DX Gotchard Driver รอบพิเศษก็ได้เริ่มส่งของให้กับผู้โชคดีกันแล้ว และก็แน่นอนว่าพอของมาถึงนักสะสมก็ไม่พ้นมือสายงัดแงะที่แฮกเสียงบน Driver มาให้เราได้ฟังกัน อันนี้ผมก็ต้องบอกกันก่อนว่า ข้อมูลของการ์ดมีค่อนข้างเยอะ และข้อมูลอย่างเช่นชื่อการ์ดหรือชื่อร่างฟอร์ม ก็อาจจะยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่ ผมก็เลยหยิบยกเนื้อหาบางส่วน มาอัปเดตสั้นๆกันนะครับ เรื่องแรกก็คือ หมวดหมู่ทั้งหมดของไรเคมีการ์ดตามบทนำของเรื่องก็บอกกับเราว่าไรเคมีการ์ดนั้นจะมีด้วยกันทั้งหมด 10 ประเภท ซึ่งที่เปิดเผยออกมาแล้วตอนนี้ก็คือแมลง ยานพาหนะ อาชีพ สัตว์ สิ่งประดิษฐ์ พืช และอีก 4 หมวดหมู่ที่เหลือก็คือ monster เช่น จิงจอกเก้าหาง ซอมบี้ สัตว์ดึกดำบรรพ์เช่น อโนมาโลคาลิส และทีเร็กซ์ ดวงดาว เช่น เมอร์คิวรี วีนัส เดอะซัน สัตว์ในตำนาน เช่น กริฟฟิน เฟนริล และฟีนิกซ์ ถัดมารูปแบบในการจับคู่ของการ์ด2ใบ ถ้าเป็น Kamen Rider Build เราก็คงจะเรียกกันว่า Best Match แต่ในภาคนี้จะมีศัพท์เฉพาะตัวว่ากระช้างโกเคมีซึ่งการจับคู่นี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รูปแบบ แบบแรกการ์ดธรรมดา จะพูดออกมาว่ากระช้างโค ที่แปลว่าการรวมกันของ2สิ่งให้กลายเป็นหนึ่งแบบที่ 2 ก็คือการใช้การ์ดหมายเลข10 ที่ตอนแรกก็สงสัยกันว่า ในเมื่อกฎของการรวมกันต้องรวมให้ได้เท่ากับ 10 แล้วแบบนี้การ์ดหมายเลข10 จะทำยังไงกันดี ซึ่งจากที่มีคนแฮกออกมา ก็บอกกันว่าการ์ดหมายเลข10 จะต้องรวมเข้ากับ blank card หรือการ์ดเปล่า ซึ่งเสียงที่ออกมาก็คือ number 10 gotcha และรูปแบบสุดท้ายก็ต้องบอกว่าเป็นการรวมกันแบบพิเศษ หลักๆก็คือการรวมกันของการ์ดหมวดหมู่ดวงดาว และการ์ดสัตว์ในตำนาน ซึ่งเสียงที่ออกมาก็คือกากากากัชชานโค ซึ่งความน่าสนใจของการ์ดหมวดหมู่ดวงดาว กับการ์ดสัตว์ในตำนานก็คือ 2 หมวดหมู่นี้จะถูกจับคู่กันเอง ซึ่งรายชื่อการ์ดที่ออกมาก็ตามรูปเลยนะครับ และอีกหนึ่งความพิเศษของ 2 หมวดหมู่นี้ก็คือ อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้าว่าการ์ดหมายเลข10 จะต้องรวมเข้ากับ blank card แต่สำหรับ 2 หมวดนี้จะถูกจับมาคู่กัน ซึ่งก็คือการ์ดที่มีชื่อว่าไกอาร์ตและดราก้อนมาดุกจากชื่อไกอาร์ตก็ตรงๆเลยนะครับ ว่าคือดาวโลกดราก้อนมาดุกก็มาจากมังกร ผสมกับเทพมาดุกพอเอามารวมๆกัน ผมว่าก็ดูจะเป็นร่างที่ยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกันเลยนะครับ และเสียงทั้งหมดที่อยู่บน driver อันนี้ก็อาจจะยังไม่เป๊ะนะครับ แต่ก็สามารถเอาไปใช้เป็นแนวทางกันได้อยู่ การจับคู่การ์ดของก็อตชาร์ดสำหรับเคมี่100 ตนก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 54 แบบ 36 คู่ร่างพื้นฐาน 8 คู่ร่างหมายเลข 10 10 คู่ร่างดวงดาว และสัตว์ในตำนาน ในส่วนการจับคู่การ์ดของ Legend Rider ก็จะมีทั้งหมด 22 คู่ 14 คู่ Legend Rider 1 คู่ King Ohger 5 คู่ของ Kamen Rider Geats 2 คู่แบบ Special รวมเสียงในการจับคู่ทั้งหมดมีด้วยกัน 76 เสียง ก็เรียกว่าไม่น้อยเลยทีเดียว และสุดท้ายชื่อของร่างฟอร์มที่เกิดจากการจับคู่กันของการ์ดของ Legend Rider เป็นยังไงกันบ้างครับ กับข้อมูลที่ออกมาจากการแฮ็ก DX Gotchard Driver ก็ต้องพูดว่าเน้นให้เก็บการ์ดกันครบแน่ๆละแต่ผมเองก็อยากรู้ว่าถ้าแฮ็กเสียงออกมาได้จนครบกันแบบนี้ แล้วร่างอัปเกรด หรือร่างสุดยอดจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นกันอีก ที่เราพอรู้ในตอนนี้ก็คือ ด้านบนของ Driver จะมีช่องสำหรับเสียบไอเทมได้ ผมยังค่อนข้างเชื่อว่า แม้ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เคยเห็นภาพ แต่พอของจริงออกมาก็น่าจะมีอะไรทำให้เราว้าวกันได้อย่างแน่นอน แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ